เรื่องจริงหรือคิดไปเอง
เรื่องจริงหรือคิดไปเองในวันนี้นะคะ ก็มาให้ความรู้แปลกๆกับทุกคนอีกแล้วค่ะ บอกเลยว่าตะลึงกันแน่ๆหึตะลึงสิ
ว้าวอืม เรื่องอะไรอะ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าในอวกาศนั้นนะมีกลิ่นด้วย แต่กลิ่นนั้นจะเป็นยังไงก็จะมีความหวานหรือเปล่าหรือความเปรี้ยวหรือเปล่า
อันนั้นรสชาติหรือเปล่าไม่ใช่กลิ่น
เอาเหรอเอาเหรอ
<laughs> ก็คือมันเป็นเรื่องที่แปลกนิดนึงใช่ไหมคะเพราะว่าอวกาศของเราเนี่ยมันเป็นสุญญากาศเนาะคือมันจะไม่มีอากาศหรือว่าไม่มีโมเลกุลให้จมูกเราเนี่ยได้กลิ่นเลย
ค่ะ อ๋อ
ใช่แต่ว่าที่นักบินอวกาศเขาได้กลิ่นนะคะมันไม่ได้มาจากการดมโดยตรงนะ
อ้าวเหรอ
ไม่ได้มาจากการดมอวกาศโดยตรงแต่ว่าจะมาจากการที่พวกเขาเนี่ยกลับมาจากการทำกิจกรรมข้างนอกยานนะคะแล้วก็ได้กลิ่นจากอุปกรณ์ชุดสูทของเขาที่มันได้ออกไปสัมผัสกับโมเลกุลด้านนอกอวกาศของเรา
อ่า
ใช่ด้านนอกยานที่ไปสัมผัสเข้ามา
ค่ะ
แล้วไอ้โมเลกุลพวกนั้นก็ทำปฏิกิริยากับชุดทำให้มันส่งกลิ่นให้นักบินอวกาศได้กลิ่นนั่นเอง
อืม
ใช่แล้วก็นักบินอวกาศหลายๆคนนะคะก็ยังออกมาบอกอีกว่ากลิ่นมันจะคล้ายๆกับ เนื้อย่าง
เนื้อย่าง
เนื้อย่างแบบปิ้ง
จริงๆแล้วอาจจะมีใครอาจจะมีคนกินหมูกระทะอยู่ที่ไหนก็ได้ <laughs> มันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เนาะ <laughs> ไม่ได้ก็อาจจะแบบคล้ายๆกับปิ้งย่างที่เราไปกินหรือเปล่าแล้วก็คล้ายๆกับกลิ่นโลหะไหม้หรือว่าโลหะที่เพิ่งเชื่อมเสร็จใหม่ๆใช่ไหมกลิ่นประมาณนั้นค่ะแล้วก็ยังมีนักบินอวกาศคนหนึ่งที่ชื่อว่าดอนเพทิตได้ออกมาเขียนบล็อกบล็อกหนึ่งว่าแบบตอนที่เขาได้เปิดประตู
อ๋อ โอเคค่ะ
airlock ของเขาอ่ะเขาก็จะได้กลิ่นโชยเข้ามาในจมูกเขาทันทีเลยแล้วกลิ่นนะคะก็จะเหมือนกับกลิ่นของโลหะไหม้หรือว่าโลหะที่เพิ่งเชื่อมเสร็จใหม่ๆเลย
อืม แล้วกลิ่นที่เขาได้กลิ่นเนี่ย มันมาจากไหนเหรอคะ
ก็คือในอวกาศของเราอ่ะมันจะมีโมเลกุลมากมายล่องลอยอยู่ในอวกาศใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไอโมเลกุลเหล่านี้ก็จะล่องลอยอยู่ระหว่างกลุ่มเมฆระหว่างดวงดาวนั่นเองค่ะ
กลุ่มเมฆระหว่างดวงดาวนี่คืออะไรเหรอคะ
กลุ่มเมฆระหว่างดวงดาวนะคะก็คือกลุ่มก๊าซฝุ่นหรือว่าพลาสมานะคะที่
อ่า
กระจายตัวอยู่ในอวกาศระหว่างดวงดาวภายในกาแล็กซีนะคะโดยเฉพาะ
อืม
อะโรมาติกกับออกซิเจนอะตอมค่ะ
อืม
ใช่ ซึ่งอะโรมาติกเนี่ยจะเป็นโมเลกุลที่เกิดจากคาร์บอนแล้วก็ไฮโดรเจนเรียงซ้อนกันนะคะ เป็นสารเดียวกับที่พบในเนื้อย่างไม่ไหม้หรือว่าควันจากกองไฟเลย
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหลักๆหรือเปล่าที่ทำให้นักบินอวกาศได้กลิ่นอวกาศเหมือน เนื้อย่างหรือว่าเนื้อย่างไม่ไหม้กลิ่นเหล็กไหม้อะไรอย่างนี้
อ่า ก็ ถ้าสมมติว่าเรากินหมูกระทะอยู่อย่างเงี้ยแล้วกลิ่นเนื้อมันย่างอ่ะเราก็คือได้กินแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แต่อาจจะเป็นตอนที่ไหม้
อ๋อเป็นตอนที่ไหม้
ไม่ไหม้เกรียมๆเหมือนหมูสามชั้นย่างแบบเกรียมๆแห้งๆใช่ไปไปลอง
ก็คือเหมือนได้กินเหมือนตอนเราอยู่อวกาศนะคะทุกคน
ไปลองกันได้
เออโอเคค่ะ
<laughs> ปิ้งหมูให้ไหม้แล้วก็นั่นแหละกลิ่นอาจจะคล้ายอวกาศนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะออกซิเจนอะตอมออกซิเจนอะตอมเนี่ยจะเป็นออกซิเจนเดี่ยวที่มีพลังงานสูงในวงโคจรที่ต่ำนะคะ ก็ออกซิเจนอันเนี้ยก็จะสามารถทำปฏิกิริยากับวัสดุภายในชุดนักบินอวกาศหรือว่ายานอวกาศแล้วก็ปล่อยกลิ่นเฉพาะออกมาให้นักบินอวกาศได้กลิ่นนั่นเองค่ะ
แล้วกลิ่นที่นักบินอวกาศได้กลิ่นเนี่ยคือมันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเขาไหมคะ
จริงๆ แล้วเนี่ยกลิ่นที่นักบินอวกาศเขาได้กลิ่นมันจะมาจากชุดหรือว่าอุปกรณ์ที่ได้ออกไปสัมผัสกับอวกาศข้างนอกเนาะแล้วก็นำกลับเข้ามาภายในยาน แล้วกลิ่นพวกนี้มันจะมีปริมาณที่ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะคะทำให้แบบไม่เป็นอันตรายแน่นอนกับปริมาณที่เขาได้สัมผัสใช่
อืมสรุปก็คือกลิ่นนั้นอะซึ่งเหมือนเนื้อย่างเลย
เหมือนเนื้อย่างเลย
ใช่แต่ว่าเขาได้กลิ่นไปแต่ว่ามีปริมาณที่
ค่อนข้างน้อยใช่
ใช่ค่อนข้างน้อยไม่เข้มข้นพอที่จะไม่เป็นพิษต่อเขาใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือยังมีเกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะไอ้นั่นก็คือ
ค่ะ
นาซาเขาผลิตน้ำหอมที่เป็นกลิ่นอวกาศด้วย
จริงเหรออืมไม่รู้เลย
รู้ปะ ใช่ ก็คือเพื่อเตรียมความพร้อมให้นักบินที่จะต้องขึ้นไปบินบนอวกาศจริงๆเนี่ยนาซาเขาได้หาผู้เชี่ยวชาญทางด้านกลิ่นเนาะ
ค่ะ
มาผลิตน้ำหอมกลิ่นอวกาศให้เขานั่นก็คือคุณสตีฟเพียร์นั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งเขาก็ผลิตออกมาเพื่อที่จะให้นักบินเนี่ยคุ้นชินกับกลิ่นที่จะขึ้นไปเจอจริงๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากๆ
อืม
ใช้เวลาหลายเดือนเลย แล้วก็สัมภาษณ์นักบินหลายๆคนนะคะ เพื่อให้กลิ่นเนี่ยออกมาตรงกับประสบการณ์จริงมากที่สุดนั่นเอง
อยากได้เลยนะคะเนี่ย
ไปซื้อกันได้นะคะ ซึ่งน้ำหอมเนี้ย เปิดตัวมาในปี สองพันยี่สิบ ที่ชื่อว่า Odor Space นะคะ ผ่านแคมเปญที่ชื่อว่า Kickstarter นั่นเอง
อืมค่ะ
ใช่ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้สัมผัสหรือว่าได้ประสบการณ์จากกลิ่นตรงนี้ที่เราไม่สามารถขึ้นไปสัมผัสเองได้
อืม
ใช่
เราก็สามารถไปลองได้นะคะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยในอวกาศนั้นกลิ่นมันเป็นยังไง
ใช่ไปลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกันค่ะทุกคน
ใช่ค่ะสรุปนะคะก็คือในอวกาศนั้นนะไม่มีกลิ่นโดยตรงแต่กลิ่นอะก็จะเกิดจากการที่ว่ามีปฏิกิริยาสองอย่างก็คืออะไรนะคะ
ใช่ เอ่ออะโรมาติกแล้วก็ออกซิเจนอะตอมนะคะทำปฏิกิริยากับชุดทำให้นักบินอวกาศได้กลิ่นที่คล้ายกับเนื้อย่าง
อ่า ใช่ทำให้นักบินอวกาศส่วนมากนะคะก็จินตนาการกันแบบว่าหิวอะไรอย่างเงี้ย
หิวคงอยากจะแบบกลับมาเร็วๆแล้วอะไรอย่างนี้
เอออยากอยากจะกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรค่ะ
<laughs> จินตนาการสูงนะคะ
ใช่ค่ะเรื่องจริงหรือคิดไปเองในวันนี้นะคะก็ มีความรู้แปลกๆให้ทุกคนจริงๆค่ะอย่าลืมติดตามพวกเรานะคะว่าใน อี พี หน้านะคะเราจะมีความรู้แปลกๆสุดเจ๋งแค่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราผ่าน ที วี ห้า เอช ดี ONLINE ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย